สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพ่อพี่น้องครับมื้อนี้แอดกับป้าพ่อพี่น้องมาอยู่ที่ วัดปูห้าศูนย์นะครับผมตั้งฉายาให้เราวัดปูห้าศูนย์ อ่ามื้อนี้เฮากะนำจตุปัจจัยมาซอยห่วมเฮ็ดห่วมสร้างศาลาเพิ่นหลังจากที่มีความคืบหน้าก็คืออ่าปู่ถมดินเพิ่นบริจาคกระเบื้องมาเพิ่นก็กำลังเริ่มทำครับพ่อพี่น้องครับกันทรงกันศาสตร์ก็เฮ็ดออกมาหลายเติบแล้ว อ่าบัดนี้ก็ มื้อนี้ อ่าก็มี เอฟ ซี ฝากผ่านช่องมานะครับอ่าฝากผ่านช่องมา ตอนนี้ก็ที่ขออนุญาตอ่านไล่ซื้อจักหน่อยก่อนสิมาเว้ามาจากกับปูก็ได้ อ่า อันนี้ก็ มีคุณแม่นะครับ คุณแม่ ครอบครัวของคุณ อ่ามนทชาโพคินอ่า ทลาทานและ ลูกๆห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อย อืม
อ่าแล้วก็ครอบครัวคุณสิริศรี วัฒนสิริเกียรติ และบุตรธิดาห้าร้อยบาท
แต่ว่าฝากผ่านมาหลวง
อ่า
ฝากฝานมา
ฝากผ่านหลวงปู่ถมดินมา
อ่ามาถวาย
แล้วก็ฝากผ่านแอดมาก็มีคุณแม่วนิดาเถรี อ่าแล้วก็คุณแม่วนิดาคือกันโอ้วนิดาสองคนครับ
อืม
อ่าฝากผ่านมาแล้วก็คุณแม่วนิดาพงวันแล้วก็คุณแม่วนิดาเถรีนะครับร่วมเป็นเงินทั้งสองท่านนี่ก็เจ็ดร้อยบาท อ่าอันนี้ก็เพิ่น ฝากผ่านช่องมาแล้วก็ฝากผ่านปูถมดินมา
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทคือกันอันนี้ก็ที่ขออนุญาตมอบจตุปัจจัยห่วมสั่งน้ำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ก็ มอบจตุปัจจัยแล้วก็ทารับศีลรับพรยกมือใส่หัวเอาเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็ได้ อ่า นี่ละบ่มีจานก็เอาอันนี้ละง่ายดี
เอาวางกันนี้
อ่าวางไว้
เออให้เขาเบิ่งเออ
สา ธุ
ลงใต้ฮะ
อืม
เห็นบ่
อืมอืม อืม
อ่ะ
อ่ะรับพรนะบัดเนาะ
ครับ
อาภิวาทนาสีลิสานิจังมุทาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอาเจริญพร
สาธุ
ถามแม่
บัดนี้ คือได้ยินข่าวว่าปู่ ว่ามีผู้ใดผู้ผู้ใดตายคือว่าผู้ใดตายคือว่าเขาเขาเจ้ามาเข้าฝันว่า
ฝัน
จังใดก็ปู่ลองเว้าสู่ฟังหน่อย
พวกออกพระยกวัดนี่ละพระเจ้าตายวัน อาทิตย์ก่อนนี่
โอ้พ่อออกมัคทายกวัด
แมน
เพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นตายว่างไว้ๆนี่
แมน แมน
แล้วเพิ่นว่าวางไหนปู่
เพิ่น เพิ่นมาหาเพิ่นว่า อ่าเลยถามเพิ่นในความฝันเนาะถามเพิ่น
ครับ
ไปอยู่ไสอย่างนี้เพิ่น เพิ่นใหญ่อย่างนี้โอ้ยก็อยู่กับฝั่งน้ำนี่แหละ ไปเห็นเฮียนเพิ่น นิมิตเห็นเฮียนเพิ่นว่า
อืม
ไปอยู่หมู่หลายๆ เพิ่นเลยว่าโอ้ หลวงตาซื้อเอานี่เด้อ เรียกรถผมว่าท่านว่า อันนี้ความฝันเนาะ
อืม
ครับผมครับ
อืมเรียกรถผมนั่นอันนั่นเห็นบ่ เจ็ดสองสามเห็นบ่ว่าท่านนั่น
ครับ
เลี้ยวไปก็เห็นเห็นอีหลีไหมอยู่ที่รถเพิ่นน่ะ รถเก๋งคันเก่า
อืม เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม เมื่อคืนนี่ก็มาฝันอีกเด้อบ้านนี่ฝันอีกรอบใหม่อีกเด้
อืม
ครับ
ฝันเห็นพวกเก่าอีก
อืม
เอ้าผู้เก่าอีกนะ
แม่น
ผู้ที่ตายผู้เก่านี่แหละที่
แม่นฝันเห็นอีกฝันหิว พ่วงป่ามาบ้านพ่วงป่าเอิ้นหมูกินป่านำ
อืม
โอ้
อันผู้นี้ผู้อยากกินป่าเพิ่นได้บ้านนี่ว่า
ครับ
เพิ่นนั่ง อยู่ผู้เดียวเพิ่นเอิ้นผู้ใดมากินก็มีผู้ใดยินว่าข่อยตายบ่มีผู้มากินนำว่าหั่นว่า
ครับอืม
อืม
ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเห็นเด้อบ้านนี่เดี๋ยวเห็นเอ้า
อืม
พ่อใหญ่นี่เขียนเลขไว้อีกบ่ว่าหั่นว่า
อืม
มันปิดแปลนปิดแต้มหนึงอีกเด้อบ้านเก้า
เออ
สามสามหนึ่งเด้อบ้าน
อืม
มันเป็นเก้าสามหนึ่งเขียนใส่ใบหญ้าไว้ไหม
โอ้เก้าสามหนึ่ง
แม่น
ที่แรกให้ตัวใดเลขทะเบียนรถ
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสามบัดนี้เป็นเก้าสามหนึ่ง
แม่น เก้าสามหนึ่งเขียนใส่ใบหญ้าไว้นั่งอยู่ผู้เดียวไหมเอ้าก็
โอ้
นี่เป็นสีเนาะวันนี้เอาตัวใดกันแน่กันเด้
อืม ครับ
อืมนี่ไหม
เจ็ดสองสาม กับเก้าสามหนึ่ง
แม่นเห็นเป็นตัวเลย อันนี้บ่ได้บอกนั่นเห็นเป็นตัวทุกตัวเห็นเห็นมันทุกตัวได้นี่
ครับ
เห็นเป็นตัวขึ้นมานะมันเป็นกัน
อืม เขียนเป็นโตเลยบัดนี้
แม่นบอกเราเห็นเป็นตัวพร้อมนะ
อืม
ชี้ใส่พร้อมเด้ โอ้สั่นเด้ มันเป็นกันความฝัน
อืม นี่เด้อครับพ่อพี่น้องครับ
เออ
อันนี้ผมก็เขียนให้เบิ่งซื่อๆว่าเพิ่นความฝันกับปูดอกเปลี่ยนผู้ฝันก็ได้เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขดอก
เออ เออ
เพิ่นเว้าสู่ฟังแอดก็เลยเขียนสู่เบิ่งคือกัน
ความฝันคือความฝันนั่นล่ะ
อืม
มันก็สิ
เจ็ดสองสามกับเก้าสามหนึ่งว่าที่ปู
แม่น
ให้ว่าสามนี่มาเนี่ยตัวนี้เนาะ
สิแม่นตัวมันเป็นซั่นเนาะ
ว่าเพิ่นความฝันเนาะปูเนาะ
ความฝันเนี่ยมันเป็นซั่น
นะ
เออ เนาะก็
อืม
เป็นซั่นฝันฝันทุกงวดแต่ก็ฝันจำสองเที่ยสิมันบ่แม่นตัวนึงกับตัวนึงเด้
บ่โอ้โอ้ฝันตั้งแต่ตอนวันตัวนี้
มันจำ แม่น
เลขเขาก็ออกมาเมื่อกี้เมื่อมื้อนี้มันหกวันที่เท่าใดเอง
แม่น ฝันตัวงวดคือกันว่าหันฝันว่าบวชตัวงวดเด้แต่คนเอาเป็น
อืม
ฝันว่าบวชปีห้าสิบเจ็ดเนาะ
งวดวันหนึ่ง
บัดเขา แม่น บัดนี้เขาบัดเอาใส่นั่นมาผ้าไตมาหนึ่งหกสองสิเด้ก็สิเปียวหนักตัวนั้นเนาะ
อืม
เป็นซั่น บอกย้ำอยู่เด้ว่าหาเจ็ดหาเจ็ดบวช บอกผู้ใดก็บอกบัดมาเอาลงคลิปบ่ลงตัวบ่ลงตัวนั้นซะ
อืม อืม
นำซะ ไปนั่งก็ได้สิบหกเลย
ครับ
สิบหกมันก็เป็น หกแต่ของก็เป็นเก้าได้หนึ่งก็เป็นเจ็ด
ครับ
ก็บอกเขาเจ้าอยู่
แม่น
มันบอกอยู่เด้บอกเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าของบ่อยากได้ตัวเดียวซุ่มย่อมอยู่นี่ก็ได้ <laughs> นี่เขาเจ้าถืออยู่ตัวเขาเจ้าถือหาเจ็ดอยู่เด้
อืมเขาเจ้าถือบ่ล่ะปู่ ครับ
ทั้งบ้านนั่นเขาเจ้าไป
อืม
ถือหาเจ็ดอยู่ซุ่มมานั่งเฝ้าอยู่นี่ก็บอกอยู่ได้หาเจ็ดแล้วก็เกิด ไปบวชไว้เห็น
อืม
ก็บอกอยู่เด้ มันมีผู้เอา
จตุปัจจัยญาติพี่น้องเฮามาร่วมสร้างโอ้ก็ได้หลายอย่างหลายแนวเติมขึ้นมาอยู่นะปู่เนาะได้กันศาสตร์จังกันบ่ปู่บ่
เออ เออ ได้ก่อนศาสตร์ก่อน ก็ตีนี่แหละก็ที่เทข้านเนี่ยเหลืออยู่หัน มันประมาณสี่พันก็ดี
โอ
อยู่ที่เทข้านนี่
้ ครับผมโอ้เหลืออยู่ สี่พัน อยู่เงินก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้มาเติมอีกก็สิได้เติมกันอยู่ตัว
เออ
พันเจ็ด
ครับมื้อนี้ได้มาเติมอีก พันเจ็ดร้อย
ก็ที่เทพื้นออกมานี่ขยาย
ก็ได้ปูนหลายลูกเติบอยู่
อ่าที่ขยายออกมาทีละ นี่จะบอกรถมาไถดินเขามาให้
อืม
อืม
เอาก็ดีแล้วล่ะที่ว่า
อืม
เอ่อ ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันผู้มาเฮ็ดมาสร้างซอยก็ได้
อืม
เออปู่เพิ่นก็ทุกบาททุกสตางค์เราก็มาสร้างนั่นล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังคาเราแดงใจวายงามปานหยังหลังคาศาลาเรา
อืม อืม
อืมเห็นบ่เราเฮ็ดไว้ อ่าหลังจากที่ อ่ามี จตุปัจจัยจาก เอฟ ซี โอนผ่านบัญชีปู่เองโอนผ่านบัญชีบุญพาโชคมาแน่ เออเราก็ได้มาท่อนใส่หลังคาโอ้ไข่อยู่ตัวบลาบาดนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นมาอย่างน้อยแต่ว่า
อืม มันบ่ มันบ่แดดเด้บัด
อืม
ตะกี้มันแดดเด้ยามมื้อเช้าแดดส่องบ่เด้
ครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเครื่องนึงก็ยังบ่ได้มุ่งคือเก่าล่ะผมก็ได้มุ่งเครื่องได้มุ่งแต่กันศาสตร์นี่ละของเงินหมื่นกว่าบาทถึงน้อยสิไปซื้อหยังอาลูซิ่งก็เบิดพอแห้งล่ะ จังสิว่างเลย เนาะปู่เนาะ
เออ
เอาบัดนี้เดี๋ยวผมสิไปถ่ายหลังคาให้เขาเจ้าเบิ่งจักหน่อยกันเด้อปู่เด้อ
เออ เออเออเออ
อ่านี่แหละครับพ่อพี่น้องครับก็เป็น ศรัทธาของญาติพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ ซอยทั้งวัดว่าล่ามมานะครับหลังจากที่ ปูเพิ่นก็ได้ลงคลิปไปลงคลิปอยากสร้างอยากแปลงทั้งศาลาเฮานี่ละ สิสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่แอดมางวดก่อนนะครับ กันศาสตร์บ่มีนะครับกันศาสตร์นี่ที่ยังเป็นโล่งโจ้งอยู่ครับ หลังจากที่ได้เงินมาหมื่นกว่าบาทนะครับปูเพิ่นก็มาเฮ็ดกันศาสตร์ก่อนเนื่องจากว่า ฝน นานี่นาฝนฝนสาดเข้าไปในศาลา ศาลามันเปียกเพิ่นก็เลยตัดสินใจเฮ็ดกันศาสตร์ก่อนก่อนสิปูกระเบื้องแต่ว่ากระเบื้องได้แล้วแต่ว่าก็ยังขาดปูนว่าซั่นเพิ่นว่า อ่าจังใดก็ จังซี่ล่ะครับพ่อพี่น้องครับก็มีเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นตามกำลังศรัทธากำกำลังจตุปัจจัยที่พอสิเฮ็ดได้ เนื่องจากว่าปู่เพิ่นก็จักสิไปหาเงินไล่ได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องครับอ่า มีญาติโยมผู้จิมีจิตศรัทธาเพิ่นเข้ามากับ โอนเข้ามาก็ค่อยได้เฮ็ดนี่แหละครับนี่นี่นี่ นั่นเห็นบ่ นี่กันศาสตร์ไหม
ขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวปูเดี๋ยวทุ่มมาเลยครับ
พอ ใต้ตัวนี้ก็
แต่ว่าทางนั้นยังบ่ได้มุ่งอยู่ครับพ่อพี่น้องครับ
ใต้ตัวนี้หาเส้นนะ
อ่า
ต่ำกว่าสิบห้า
เออต้องใช้ตัวนี้
พื้นศาลาก็ยังบ่ทันแล้วดอกครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่า
น่าจะได้
เงินหมื่นกว่าบาทเพิ่นก็มาเฮ็ด
ดันดัน
กันศาสตร์จังก่อน
เอาขึ้นไว้เหรอ
อ่า
ขึ้นมาสิ เหนียวหมดเลย
เจ้าไม่ก็ได้เอาต้องมาก็ได้
เออผมเอาทั้งนี้ให้ครับ
แต่เจ้าไม่ไปยุ่งแล้วคุณยุ่งคุณ พูดมาลง แต่ดันมัน
ตัวนี้กับพ่อนะ ตัวนี้กับพ่อนะ
เอาชั่วโมงห้าร้อย
เออไม่
บ่เป็นยังไงครับ
แค่นี้เต็มเลยเท่าไรกัน ค่อยว่าต่างนั้นเด้อ
เออว่าง่ายๆหรอก
มันจะเอาคนมากก็ได้คนนอน
น้ำมันนะพ่อ
มาใช้เก็บมันนี่แหละ
รถไฟดันบ่
เอารถไถดัน
โอ้ผมเก็บ ไล่ไปพุ่น ไล่ดิน
เอาดีๆว่าเขาได้ว่าเขาได้เดี๋ยวออกเลย
โอ้เอาดินเอา
ครับ
มีขั้นอยู่ที่ขั้น
เพราะว่าขันนอกที่ไปแล้วมันจะออกยากอยู่มั้งเพราะว่ามันเอาที่มันเป็นพื้นเดียวกัน
เนี่ย หินตัวนี้หิน
ต้องใช้เหยียบตัวนี้ไปเทียบกัน อันนี้ที่แล้วมันเหยียบปูน ออกไม่ เดี๋ยวเขาจะเอาเอา ใส่ ที่ไปป้ากันผมก็เจียวรถออกมา
ผมอยู่ก็ได้ ออกไปธุระ
เออไปที่ละ เรื่องผมมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแล้ว
กลับมาแล้ว